คุณโลโสดครับโอ้โหเกือบโดนเจ้าวาบิดนะ รอสุ่มนะมีที่ว่างให้สุ่มอยู่นะครับ2ที่นะครับ เอา1ที่แล้ว1ที่นะพอดีล็อกคุณซอปเปอร์ไว้1คนนะเราว่าง1ที่นะครับ ยังไงฮะ โอเคจบ 3-1 ครับ เราเกิดอุบัติเหตุในเกมนิดหน่อยฮะ โมเมนตัมเลยเปลี่ยนไปหน่อยนะครับไม่เป็นไรครับ พร้อมนะคนพร้อมนะพร้อมนะห้องต่อไปนะครับคุณภาณุพงศ์นะครับภาณุพงศ์ ขออนุญาตล็อกคุณซอปเปอร์คนนี้นะครับ sorry เนี่ยหลุด ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ คุณกีตาร์เข้ามาครับกีตาร์เข้ามา คุณนรบเข้ามานะครับแล้วก็คุณภาณุพงศ์เข้ามา ครับเอ้าดีห้องก็ดีเหมือนกันนะ นี่นะรหัสผ่านเดิมนะ1 2 3 4 5 6นะครับรอคุณกีตาร์นักรบแล้วก็คุณภาณุพงศ์ แล้วก็คุณชอปเปอร์เข้ามาก่อนนะชอปเปอร์อยู่ไหมชอปเปอร์อยู่ไหมครับ ชอปเปอร์นะชอปเปอร์ คุณปอนรอสุ่มก่อนนะคุณปอนรอสุ่มนะครับกีตาร์เข้ามาครับรบเข้ามา คุณภาณุพงศ์เข้ามาครับภาณุพงศ์ ไม่แน่ใจเป็นเพื่อนอยู่หรือเปล่านะ ภาณุพงศ์อาสุรีนะ ถูกต้องไหม ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเต็มที่สนุกแล้วฮะ มาครับคุณซัปเปอร์เข้ามาครับเข้ามาครับซัปเปอร์ คุณนักรบเข้ามาครับนักรบ YT Genius ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมครับใช่คุณซัปเปอร์ไหม ใช่ไหม รายงานตัวด้วยนะครับรายงานตัวด้วยนะคุณนักรบเข้ามาครับ ทีนี้ผมล็อกไว้ทีนี้ผมล็อกไว้ให้นะเกมที่แล้วเขาเสียสละไปนะ ใช่ไหมใช่ไหมซัปเปอร์ใช่โอเคฮะ โอเคอีกหนึ่งที่นะสุ่มเข้ามานะครับสุ่มมานะ ทุกคนนะพร้อมนะครับ3 2 1เข้ามาเลยครับเข้ามาเลย TikTok แวนดอนนะไว้ฮะ ขอไปตั้งค่าเกมแป๊บนึงฮะ
เออมาอยู่ทีมกูเนี่ยใหม่เนี่ย เนี่ยมาอยู่อย่างน้ำกัน
ดังกังวานนะฮะ
ไปออกคนหนึ่งดิ
ต้องตะโกนนะถึงจะดังใช่ไหม
โกงหรือเปล่าเลย เฮ้ยไปอเวดิ อีกคนหนึ่งไปอเว มาอยู่ทีมเดียวกันทำไมเนี่ย
มีห้องเมคอมอยู่หนึ่งห้องนะครับหนึ่งห้องนะห้องหน้าเป็นห้องคุณนักรบก่อนนะครับแล้วก็ไปคุณนิวคุณนิวอยู่ไหมคุณนิวอยู่ไหมฮะคุณนิว ยังอยู่ไหมครับพอดีคุณนักรบได้ไม่จบนะครับคุณนิวอยู่ไหม คุณนิวยังเหลืออีกสองห้องนะครับ เมคอมละหนึ่งห้องนะรอบๆหนึ่งห้อง
เปลี่ยนพี่น้องรบเปลี่ยนนี่
คุณนิวเหลือสองคุณฟุกครบแล้วนะคุณฟุกนะครับครบแล้วนะ
ลบเป้เป้เปลี่ยนหน่อยเฮ้ย
เมคอมเหลือหนึ่งนะครับแล้วก็คุณภาณุพงศ์เหลือสองนะครับภาณุพงศ์
มึงมาเอาเวอย่างกับกูนี่ เย็นเนี่ย
เอาทุกคน TikTok แบนดอนเอามาเย้านะ TikTok นะไม่ปั่นเพื่อนนะมาเย้านะมาเย้านะ คุณจีเนียสมาเย้าครับมาเย้ามา คุณกันพงศ์บอกไม่ทันอีกแล้วนะ มาเย้ามาครับคุณจีเนียสมาเย้าเลยครับ สู้ได้หรือได้สู้ไปดูกันฮะ โอเคเล่นเต็มที่
เฮ้ยกูจากทีมเลย
ขี้ให้เต็มส้วมไปฮะแล้วเราจะ
พี่ลบขอพี่ลบเป็นนะอีก
มีความสุขไปด้วยกัน วันนี้ยังไม่เล่นเลยคุณพงษ์ใช่ไหม ไปเล่นก็พอ เดี๋ยวใครที่จะไปแข่งวันนี้ขออวยพรให้ทุกคนนะที่ไปแข่งเลยนะมีชัยชนะกลับมานะครับ
นะครับ พี่ลบ
ทุกคนนะ นะครับคุณนักรบกับคุณวาเจอกันเองนะครับวันนี้นะเจอกันเองนะคุณฟุกนะคุณนักรบคุณกีตาร์คุณวานะครับพ่อมาลีนนะแล้วก็ คุณเนเดเนมานะครับเจอกันเองนะสองทีมนี้นะ อาจจะรู้ทางกันบ้างแล้วล่ะนะเล่นกันมานานนะอาจจะมีรู้ทางกันบ้างแล้วล่ะอยู่ที่จังหวะของเกมนะครับเชียร์ทั้งคู่นะเชียร์ทั้งคู่ครับ ให้เราส้มตำ
คนปลาทู
มีคนแซวนะมีคนแซวแม่บ้านนะ แข่งกันนะครับ กดได้เลยนะครับกดได้เลยนะคนนะ
พี่ลบสีแดงแน่เนี่ยกูยังไม่รู้เลย เลยเบิ่ง
ไปครับไปฮะ ราชบุรีมิตรผลเจอกับ อะไรบุรีรัมย์อ่ะเมื่อกี้เดิมดู แผนนี้สวยแผนนี้สวยครับไป สู้ได้กว้าง คุณปอนมาซุ่มดูฟอร์มอยู่นะใครจะฟอร์มไม่ดีนี่
กูหลุดคือว่ากูหลุดลงมา
ตับตับคืออะไรตับตับคือส้มตำตับตับตับใช่ไหม เคลียร์อะไรอ่ะเคลียร์อะไรครับเคลียร์หน่อยเดี๋ยวไม่ได้อ่านข้อความเมื่อกี้นะ อ๋อมัวบ้านงานใช่ไหม มาตั้งใจเล่นแล้วมา นั่งเล่นละ พร้อมแล้วกดได้เลยนะครับทุกคนกดได้เลยนะ กินน้ำหมด เขาตึงอยู่แล้วไม่ต้องดูฮะดูเทรดทุกวันนะ TikTok เล่นดีๆนะตั้งใจเล่นนะครับ อ๋อคุณต้องลบแล้วกีตาร์บอกอยากเล่น Link Up นะครับ Link Up ให้หน่อย กีตาร์บอกอยากเล่น Link Up นะอัพเล่นให้หน่อยนะ พร้อมแล้วกดเลยทุกคนกดเลยนะครับ
อะไรเปลี่ยน <laughs> ไม่แค่มายุ่งตาย
พร้อมแล้วกดได้เลย วัชาก้า106เหรอ
มา
มาครับมาเกมแล้วราชบุรีไม่ผลนะ เจอกับอะไรไม่รู้ โคนามิอะไรเนี่ย เดี๋ยวไป เรื่อยๆครับ4 ทุ่มประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มประมาณเนี้ย
เดี๋ยวเรียก63แบบชิบหาย
คุณกู๊ดสวัสดีครับกู๊ด มาแล้วไปพัทยามาแล้ว
มีคนหลุดว่ะ
อยู่แถวไหนครับอ้าวที่ตอบ เป็นด้านหลุดนะ ไปต่อไปต่อไม่เป็นไร ว่าไม่ใช่เจ้าของห้องนะ ไม่ใช่เจ้าของห้องนะไม่เป็นไร ถ้าเจ้าของห้องต้องรีเกมนะ ไปแล้ว AI ยังไงครับแล้วลบไปได้บอลไอ้ต่อไปทางซ้ายยังไงหลุดมากีตาร์ เขาในมานักรบยักรบดีดเรียบร้อยฮะ1-0ครับ โอ้โห ก่อนจะได้เข้าหลุด กติกานะหลุดไปต่อนะฮะไปต่อ AI เล่นดีอยู่นะ AI ฮะ ไปกับ Genius มินิก ไปกับ Genius วินิซิอุสครับ โอ้โหลึกฮะ เดี๋ยวได้ทุ่มครับของวินิซิอุส มาเก็บบอลเองฮะช้าไปเลยฮะ ทุ่มมา AI แทงมาจังหวะนี้เอาจังหวะนี้ลาอูลเปิดมาจังหวะผู้พักอกเฉยครับ เกินไปฮะ แล้วทาง YT จิมาไง ซาลิบาดิดมาให้กับจีเนสแตะยาวจังหวะนี้ยังไงฮะยังได้อยู่ฮะโอ้เสียฟาวลาอูนะ ลบอยู่ที่บอลครับทางลบ มาขึ้นหน้ามาให้กับกีตาร์มงเช็ดมาเขาทางภาณุพงศ์ลงติดต่อมาจังหวะนี้เขาทางนักรบติดต่อให้กีตาร์ เปิดมาจังหวะนี้ดักรอแล้วซาลิบา เปิดข้ามมา ไปที นักรบก็ได้กีตาร์ตัดเข้าในบนเข้าในโดนดักสวยครับไปทีช้าแบบไปทีแทงขึ้นหน้ามา เมสซี่เดี๋ยวนี้เห็นเพื่อนจังหวะนี้แทงขึ้นมาโอ้โหเปิดติดแล้วแน่นไม่หมดฮะกีตาร์แทงขึ้นมาจีเนียส โดนดักก่อนกีตาร์หมายว่าทางนักรบแทงต่อขึ้นหน้าไหมกับกีตาร์ เข้าในมาจังหวะนี้ภาณุพงศ์แทงต่อจังหวะนี้ติดจีเนียสมินิกออกไปทางซ้ายสุดให้กับ AI แทงโอ้โห AI แทงจังหวะนี้นักรบแทงขึ้นหน้ามาติดที่ปรินานต่อให้กับ AI ไปมินิกให้กับ AI แทงขึ้นมามินิกอะมินิกออกมาทางขวาสุดให้กับจีเนียส วนอยู่จีเนียสแทงต่อติดบล็อกให้ทุ่มมา นักรบส่งดีใช่ไหม ทุ่มมาไรกาดละ ไรกาดรอเพื่อนอยู่ด้วยกันแล้วก็นำมาโอ้ยังไงครับปวดหายใจ เปิดออกไปเองเฉยฮะ กีตาร์ครับอยู่ที่บอล ทุ่มให้นักรบนักรบพักบอลลงจากนี้เก็บได้ภาณุพงศ์ด้วยแทงต่อโจช่องไหมกับนักรบ นักรบวนหาเพื่อนอยู่นักรบนักรบนักรบยังไงอะติดฮะจีเนียสจีเนียสต่อส้นมา AI AI แทงต่อให้กับจีเนียส จีเนียสแทงขึ้นมาโอ้โหช่องมิดปิดฮะ กีตาร์ได้บอลแทงขึ้นหน้ามาให้กับภาณุพงศ์ภาณุพงศ์แทงต่อให้กับนักรบ
อืม
นักรบล็อกมาติดซะไอ้กาดออกไปทางซ้ายให้กับจีเนียส จีเนียสจีเนียสแทงมาโอ้โหติดที่นักกีตาร์โอ้ขายาวจริงๆอะ ลูกทุ่มครับของกีตาร์ ใช่แค่ยังไงกีตาร์ทุ่มไกลมาจังหวะนี้ AI ขึ้นมงกันเดี๋ยวทางจีเนียส จีเนียสมา AI AI แทงต่อให้มิดิกมิดิกเป็นต่อให้กับ AI AI พลิกมา AI AI โอ้โหโดนจิ้มไปก่อนครับทุกคนเดี๋ยวเข้าทางกีตาร์โดนดักอยู่แล้วนักรบโดนดักอีกทีจังหวะนี้มาให้กับ AI AI หลุดมาทางซ้าย AI AI ยกจังหวะนี้โอ้โหไม่ยิง AI ยกทำไมครับ
โอ้ใจผิดเชี่ยชิบหายแล้ว
เปิดขึ้นหน้ามาให้กับกีตาร์ ไปให้กับภาณุพงศ์ติดมาที่ไร้กาดอะไร้กาดรอเพื่อนไร้กาดรอเพื่อนอยู่อะขึ้นหน้ามา AI
แบบนั้น
AI AI ข้างในไม่มีมิวนิกจังหวะนี้มาจังหวะนี้เพื่อนนะครับจีเนียสโอ้โหล้ำหน้าก่อนนะขอโทษนะ โอ้แทง โอ้โหตำแหน่งนิดเดียวนะ เน็ตเริ่มดึกๆเริ่มไหลเริ่มลื่นนะเริ่มลื่นนะเริ่มเล่นได้นะ ภาณุพงศ์ครับเปิดขึ้นหน้ามา จีเนียสหม่งมาจังหวะนี้ AI เก็บได้ AI ต้องไป AI AI โอ้โห AI ทำอะไรครับ โอ้โห เวลไหนครับ AI อะมาจีเนียสจีเนียสมินิกมาจีเนียส มาให้กับ
เจ็บชิบหาย
ซากะซากะมาทางซ้ายสุดให้กับจีเนียสจีเนียสชากมาจีเนียสจีเนียสจีเนียสเปิดมาดู AI ยิงโอ้โห
ขอโทษทีครับ
มันต้องจ่อขนาดไหนฮะจิน AI ครับ นักรบครับอยู่ที่บอล เปิดขึ้นหน้ามา จีเนียสขึ้นหม่งแย่งมายังเข้าทางจีเนียสจีเนียสแทงต่อไม่มินิกมินิกเปิดมาทางซ้ายให้กับ AI AI
ใจผิด
AI AI แท็กมาอีกแล้ว AI ฮะผมตั้งตำนานหรือเปล่าฮะต้องตำนานหรือเปล่าฮะ yes นะฮะ ยังเข้าทางนักรบนักรบ นักรบส่งข้างในครับกีตาร์กีตาร์เดี๋ยวประทัดมาติดฮะเดี๋ยวจีเนียสจีเนียสมินิกมินิกแทงต่อให้กับ AI AI ไป โอ้โหยังไงยังไงฮะ โอ้แย่งกันเองแล้ว
เดี๋ยวลงไปฟ้าว
สิบแปดออกไปซ้ายสุดได้กับ AI ไอหลอกจังหวะนั้นนักรบสไลด์อะโอ้โห ไม่เหลือครับ ตัดเกมให้คุณนักรบฮะ ลูกฟรีคิกครับของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ โอ้ไม่มีตัวจ่ายครับไม่รู้จะจ่ายให้ใครฮะ เปิดไปด้วยกันนะ ไม่เดี๋ยวเข้าทาง โอ้โหยังไงครับจีเนียสขึ้นหลังมา เปิดเอาขวาสุดมาให้กับ AI หลุดมาเลยขวาสุด AI จะยังไง AI แทงต่อโอ้โห AI ซุปเปอร์สตาร์ไม่เหรอฮะ
เหรอ
ขึ้นได้ไหม หลับมองไปที่จีเนียสจิ้มต่อ AI หมดไปแล้วใครครึ่งแรกครับ
เฮียกูตั้มสุดไอ้ขวย ไอ้เฮียลบ เฮียลบกับพี่ตายโหดจัดวะ
จะตอบไปนอนไว้เกมท้ายนะเกมท้ายล็อกให้นะครับเดี๋ยวล็อกเก็บห้องโดกันนะ
Crowd, I'd like to ask you to join me in wishing our birthday
<laughs>
a very special birthday.
โอ้ได้สู้ว่าเกมได้สู้เลยนะ ถ้าอยู่3คนน่าจะมันกว่านี้นะ ก่อน เราขึงได้หมดแล้วนะเมื่อกี้นะ สวัสดี30ท่านนะครับเพราะว่า
แม่งกูมีโอกาสยิงเลยเฮีย
ผมน่ามีทีมจองเหรอครับ คุณปอยว่ายังไงนะผมไม่เข้าใจ ห้องหน้ามีทีมจองเหรอห้องหน้าหรือยังไงฮะผมหน้าห้องหน้าหรืออะไร มันมีห้องอยู่ประมาณ คุณปอนจะจองห้องไหมครับหรือยังไงงงผมคำถามนะ แข่งกี่โมงครับ เกมหน้า ใช่มีห้องจองอยู่ประมาณ1 2 3 4 5 5ห้องครับแต่ มีจองประมาณ5ห้องครับเดี๋ยวผมจะสลับลงให้ได้นะ มีสลับลงให้ได้นะจะจองไหมครับจองไหมหรือสลับลงกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะล็อกทีมเข้าไปช่วยไปสู้ด้วยนะครับ สลับลงให้ได้ฮะถ้าจะไปแข่งนะจะวอร์มก่อนก็ได้นะครับ สลับลงให้ได้ ห้องหน้าเป็นห้องคุณ นักรบของคุณนักรบนะครับ พอดี ถ้าจะเล่นเนี่ยผมก็เอาเข้าห้องหน้าก็ได้นะคุณนักรบก็ได้นะครับ อ๋อยังไม่ได้รับเวลาแข่งใช่ไหมจะจองไหมครับจองห้องไหมจองห้องก่อนไหมหรือว่า จะรอสุ่มเข้าเองเดียว แจ้งได้นะครับแจ้งเลยนะแจ้งได้เลยนะครับ ส่งข้อความทิ้งไว้ก็ได้เลยนะ
เฮ้ยใครมากดวะ กดดิ
ไปเลยครับไปเลยกดได้เลยครับ คุณนิวหลังคุณนักรบนะครับหลังคุณนักรบนะ จองใช่ไหมครับโอเค งั้นเล่นห้องต่อไปไปห้องคุณปอนเลยนะเพราะว่าคุณนักรบ ได้เล่นเกมนี้เป็นห้องนักรบเดี๋ยวคุณนักรบเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ได้แข่งวันนี้นะกีตาร์นักรบนะครับ มาครับไปกันต่อครับ กีตาร์ ไปมา คุณกุ๊ดห้องครบแล้วนะไม่มีห้องค้างนะไม่มีห้องค้างนะ เปิดอยู่ที่นักรบมาให้กับกีตาร์กีตาร์ออกซ้ายไปกับนักรบ นักรบแทงข้างในมากับกีตาร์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 ยังไงกีตาร์เข้าขวากีตาร์โดนดักครับ AI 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 แทงมาครับ AI แทงเข้าปิดฮะเดี๋ยวเขาทางนักรบอะนักรบนักรบแทงขึ้นมาข้างหน้าครับอยู่ที่ โอ้โหภาณุพงศ์ยิงไม่ตรงกรอบอะ โอ้โดนเบียดอยู่ฮะ
โอ้ยเป็นด้วย
สวัสดี30ท่านนะครับใครยังไม่ติดตามฝากกดติดตามด้วยนะขอจอด้วยนะครับคนนะ
เซ็งเต็มที่ไหนเลย
ไปดูสเต็ปขึ้นมาครับของ AI ขวาได้นะขวาได้หมายสั้นให้ Genius Genius ข้ามฟากมาทางซ้ายให้กับ มามิเกลซิแวตซิแวตเห็นเพื่อนวิ่งมาจังหวะนี้เปิดยัดขึ้นหน้ามา โอ้โหแรงมาหน่อยครับ Genius โอ้โหวะ ไปชนะก่อนนะให้ไปชนะมีสิทธิ์นะเปิดมาหมอทางนักรบนักรบล็อกเข้าซ้ายโดนดักจังหวะนี้สวยอะ Genius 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 แทงต่อให้กับไหลกาดไหลกาดจังหวะนี้เห็นช่องเพื่อนจังหวะนี้ยกขึ้นมาหลุดมาทางขวาหลุดหรือเปล่าโอ้โหประตูออกมาเร็วคุณนักรบอะ
ยิงไม่เข้าเลยนี่หว่า
โอ้ฉวยโอกาสไม่ได้ครับ ลบเสขึ้นหน้ามา กีตาร์มงเช็ดมาให้กับนักรบนักรบนักรบเปิดขึ้นหน้ามาจังหวะนี้ยังไงลึกหรือเปล่ามงมาเขา AI AI เกี่ยวได้ AI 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 แทงขึ้นมาโอ้โห AI ช้าไปหน่อยฮะ นักรบมงต่อมาให้กับ วินิกมีข้างในไหมกับ Genius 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 โดนดักนะครับไปกับภาณุพงศ์ภาณุพงศ์ภาณุพงศ์ให้ขึ้นหน้ามาจังหวะนี้เข้าซ้ายโดนวินิกดักก่อนจังหวะนี้ยังไงวินิกได้ไปนั่น AI AI เกมมันเน็ตเริ่มดีขึ้นนะมาเนี่ย Genius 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 มาให้กับวินิกวินิกวินิกมาให้กับ AI AI แทงต่อ Genius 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 เข้าขวายิงโอ้โหติดเซฟอะ โอ้โห ยังไม่ได้ครับ เป็น corner kick ครับของ Genius
ออกเว้ย
ยังไงฮะ Genius Genius เปิดมาสับโอ้โหเปิดออกไปเลยฮะ ลบแต่ขึ้นมานักรบมาให้กับกีตาร์มงมาจังหวะแรกเข้าทางมินิกมินิกเคลียร์ออกมาทางซ้ายให้กับจีเนสจีเนสต่อยกับไลกาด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 รอเพื่อนโอ้โหโดนเบียดอยู่ไม่ไหวครับไลกาดแทงขึ้นได้มา มินิกเก็บได้ครับไปครับซาลิบาเข้าในไปกับ AI แทงต่อให้กับไลกาดไลกาดแทงต่อให้กับจีเนียสจีเนียสเข้าขวาโอ้โหไม่น่าแทงเผื่อยาวไปหน่อยฮะ กีตาร์แทงต่อให้กับนักรบนักรบแทงจังหวะนี้หลุดฮะ ไปยังไงครับนักรบภาณุพงศ์มาให้กับกีตาร์กีตาร์กีตาร์เข้าในมาจังหวะนี้เสาสองแล้วโอ้โห
โทษไอ้เหี้ย ขอยิงขอยิง
อะ ใครสไลด์อะ
โอ้โหอดเลยกู
รถจุดโทษเหรอ งานเข้านะกีตาร์ครับ เอาประตูมายิงเหรอฮะ เท้าขวาครับเป็น
โอ้ อด
กีตาร์
ยิง 19เลย
วิ่งเข้ามาจังหวะหนีตรงตัวครับเอาละ โอ้ อ่านกินอยู่ฮะ จีเนสมา ซิวัตซิวัตเห็นเพื่อนวิ่งอยู่มาให้กับจีเนส จีเนสจีเนสแทงแล้วโอ้โหจะแทงมาหน่อยไหมเนี่ย แล้วลบทางข้างหน้ามา หลุดหรือเปล่าฮะ
ยิงจ้าแหงเอ้ยยิงโดดว่าเขา
ห้องหน้า
เซ็งเลยว่ะ
โอเคครับ ยังไงให้จีเนียสจีเนียสจีเนียสมาติดบล็อก เขาทางพระผมบริต่อมาจังหวะที่คูล้ำหน้าไปก่อนครับ ยังสกอร์ยังไม่ขาดนะสกอร์ยังไม่ขาดนะครับ ห้องหน้าน่าจะห้องหน้าถ้าเป็นห้องคุณปอนจะเต็มพอดีนะครับนะคุณปอนเอาทีมมานะครับคุณปอน จะเอาคุณรบไปสู้กับคุณกีตาร์ไปสู้นะล็อกขอล็อกเลยนะ ยังไงครับจังหวะนี้เขาทำมากับนักรบ นักรบนักรบแทงหรือเปล่าจังหวะนี้ กีตาร์
ไม่เชียว
กีตาร์กีตาร์วนมากีตาร์กีตาร์วนมาจังหวะนี้ติดฮะจีเนสจีเนสแทงกันได้มา AI AI แทงมาให้กับจีเนสขวาได้ซ้ายได้ขวาได้ซ้ายดีขวาได้ซ้ายดีเอามาวิ่งโอ้โหจังหวะนี้คุณกีตาร์จีเนสสวยครับ ไปทางขวาให้กับ ซากะซากะพลิกมาซากะจังหวะนี้แทงขึ้นมาจีเนสจีเนสเปิดได้จังหวะนี้มงหรือเปล่าโอ้โหเลยไปหมดนะ เคลียร์หน่อย นี่ จะขนาดโอ้โหยังไงอะ จีเนสจีเนสได้บอลขึ้นมาก่อน ขวาว่างครับ จีเนส AI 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 ดึงหน่อยอยู่ AI AI โอ้โห AI ได้อะไรครับจังหวะนี้ จีเนสจีเนสจีเนสขึ้นมา ทางขวาให้กับ AI ไอ้จีเนสบนแถวสองแถวสองแถวสองโอ้โหไม่ได้ฮะ
นะ อืม
ต้องแบบเจ็บ1 นาทีหมดเวลาครับโอ้โห
ไม่กูกับพี่กีตาร์เอง
ห้องหน้านะห้องหน้าเข้าคุณปอนเข้ามาเดี๋ยวขอ ล็อกห้องคุณปอนนะครับให้กับคุณนักรบกับคุณกีตาร์นะครับ คุณปอนจะโดเนทเข้ามานะ คุณนักรบ คุณนักรบกับคุณกีตาร์นะครับ เลขเดิมครับเลขเดิมครับคุณปอน คุณนักรบกีตาร์ไม่ต้องออกนะไม่ต้องออกนะครับ เดี๋ยวให้คุณปอนกับเพื่อนเข้ามานะครับ นักรบกีตาร์ไม่ต้องออกนะครับนักรบกีตาร์ไม่ต้องออกนะ
เดี๋ยว
ไม่รู้มันยังไม่เข้านะไม่รู้นะเป็นห้องคุณปอนนะครับคุณปอนโดเข้ามานะ ปอนนะแป๊บนึงไม่รู้เดี๋ยวเข้าเกมในท้ายล็อกให้เกมในท้ายนะ ไม่รู้นะ เกมในท้ายนะครับ โอเคคุณนักรบไม่ต้องออกนะคุณปอนคุณกีตาร์ไม่ต้องออกนะครับคุณภาณุพงศ์กดออกให้ก่อนนะครับภาณุพงศ์ กดออกให้ก่อนนะครับ โอเคครับเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ คุณปอนเข้ามาเลยครับพาทีมเข้ามาเลยครับรหัส